ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติครับฉากนี้ขอนำพาท่านผู้ชมผู้มีเกียรติพบกับการแสดงจาก นางเอกที่พี่น้องให้ความเมตตาวิรดา วงศ์เทวัญปรบมือเป็นแรงใจสักครั้งครับ ไปโบบานไปเลยฮะ
ดอกไม้ มีเสน่ห์ที่เกสร หมู่ พมรสอนสอนสู่ พิรม หอมเอ่ยช่างหอมหวนเย้ายวนให้ชวนชม พมรสู่สมหมายใจจะชมไม่ข่มความอา
เสียงปรบมือสักครั้งเป็นแรงใจให้กับวิรดาวงศ์เทวัญครับ
ลัย คนจะงามศักดิ์ศรีที่ความซื่อตรง รักมันคงถือความรักยงเหนือยิ่งสิ่งใด ไม่พันไม่แปร ความรักที่แน่แก่ใจ ไม่มีรักใด ดังรักของน้อยใจยา สวยๆกันทุกคนเลยนะพี่ ดอกไม้ มีเสน่ห์ที่เกสร หมู่ พมรสอนสอนสู่ พิรม หอมเอ่ยช่างหอมหวนเย้ายวนให้ชวนชม พมรสู่สมหมายใจจะชมไม่ข่มความอาลัย จะงามศักดิ์ศรีที่ความซื่อตรง รักมันคงถือความรักยงเหนือยิ่งสิ่งใด ไม่พันไม่แปร ความรักที่แน่แก่ใจ ไม่มีรักใด ดังรักของน้อยใจยา ไม่รู้ใครสวยกว่ากันเลยนะจ๊ะเนี่ย
ในนี้หม่อมฉันสวยสุดเพคะ
แหม มันออกมาลำวงเลยนะพี่ องค์ชมฉลา เยาวเร ขององค์สมเด็จพระบิดา ช่างสุขสันต์ หันษา ดูช่าง รู้รา เลือง มีมารยาทของลูกผู้หญิง ซึ่งมีแต่สิ่ง สดใส จะหน่วยงาน ไปทางไหน ก็ สิวิไล ผิวเหลือง เรื่องคุณธรรม ไม่เคยทิ้ง สม กับ เป็นมิ่ง สีเมือง ไหนๆมาแล้วโชว์แฟนๆชาวอยุธยาหน่อยแล้ว
โชว์ร้องเหรอเพคะ
ร้องสิจ๊ะ
ได้เพคะ เกิดมาตัวเล็กนมเล็ก ของใครลูก
ของใครคะลูกสาว
ของนางเอกเหรอ
ใช่
ไม่มีรางวัลข้างเคียงอ่ะลูก
นะลูก
เกิดมาตัวเล็กนมเล็ก หนูชอบเที่ยวเธคเที่ยวบาร์ เมื่อวานไปเที่ยว แม่ด่า
อ้าวทำไมเล่า
แต่หนูทำหูชานั่งเฉย
นาน
เมื่อไหร่ จะโต สักที
ทำไมจ๊ะ
อยากเป็นกะหรี่จังเลย
แม่เนาะ หญิงเองให้นามว่านาตยา
หม่อมฉันเองให้นามว่าขุนช้างเพื่อหม่อมฉันไอ้ขุนแผนเพคะ
แหมมาทั้งขุนช้างขุนแผนเลยนะ
ใช่เพคะ
พี่รู้ใช่ไหมว่านาตยาเนี่ยเป็นลูกของเสด็จพ่อสิริชัยราชา ที่สำคัญเนี่ยนะอยู่แต่ในตำหนักเบื่อเบื่อมีอะไรให้หญิงได้ไปเที่ยวบ้างไหมพี่
องค์หญิงอยากเที่ยวแนวไหนเพคะอยากแดนซ์หรือว่าอยากจะเดินชมความงาม
โอ้โห อากาศร้อนๆแบบนี้แดนคงไม่ไหวหรอกจ้ะอยากจะเที่ยวชมต้นไม้แบบมีน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย
ด้านหลังเลยเพคะ
ข้างหลังเวทีอะนะ
ไม่ใช่ข้างหลังป้อมปอมาเพคะ
อ๋อ
ด้านหลังวังเรามีอุทยานหลวงเพคะ
นี่อุทยานหลวง
ใช่เพคะหม่อมฉันให้อีนี่ไปอุดไว้เรียบร้อยแล้ว
จริงเหรอเขามีอีกชื่อหนึ่งนะ
อุทยาน ชื่ออะไรเพคะ
พิมลี่พาย
อ๋อ เนี่ยเหรออีดกธงอะนะ
<laughs> พี่ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าฉันว่าเราไปที่อุทยานหลวงกันดีกว่า
ไปเพคะไอแผนไปไหม
ไปไหมคุณช้างขุนแผน เอ้ยพากันไปเอ้ย ไม่อยู่ช้า เอ้ยพากันไป เอ้ยไม่อยู่ช้า ไปอุทยานดังใจว่า ตัวเจ้า ไปพี่